สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ 12 ตุลาคม 2564 พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้ง นัดส่งตัวนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมความเห็นสั่งฟ้องต่ออัยการในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับ และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์กรณีไลฟ์เฟซบุ๊กวิพากษ์วิจารณ์การบริหารวัคซีนของรัฐบาล โดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ามาตามนัดนะครับ แล้วก็พบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งมีความเห็นสั่งฟ้องคดีที่กล่าวหาว่านายธนาธรกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กวิจารณ์การบริหารจัดการวัคซีนของรัฐบาล เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2564 นะครับ นายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความเปิดเผยบอกว่าคดีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งมีความเห็นสั่งฟ้องนายธนาธรพร้อมนัดส่งตัวผู้ถูกกล่าวหาและสำนวนคดีต่อพนักงานอัยการเพื่อมีความเห็นทางคดีโดยพนักงานอัยการจะนัดวันเพื่อให้ผู้ถูกกล่าวหาเดินทางมารับฟังคำสั่งคดีต่อไปเนื่องจากคดีนี้ผู้ถูกกล่าวหาได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมให้สอบสวนเพิ่มเติมในหลายประเด็นไว้ด้วย คดีนี้เนี่ยครับเป็นคดีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายให้นายอภิวัฒน์ขันทองประธานคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จในการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและการฝ่าฝืนหรือการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าคสต.สนะครับเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเอาไว้เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 นะครับ ในขณะที่นายธนาธรนั้นก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 พร้อมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนะครับนี่แหละครับถึงคิวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจบ้างครับที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่า บรรดาแนวร่วมนะครับก็ โดนดำเนินคดีตามมาตรา 112 กันไปเนี่ยครับแต่ละคนนั้นมีหลายคดีหลายหมายกันไปแล้วนะครับคราวนี้ก็ถึงตัวนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มักจะออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การ จัดการการบริหารวัคซีนแล้วก็มีบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยครับไปพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งจะเข้าข่ายเรื่องของการ หมิ่นสถาบันหรือไม่ตามมาตรา 112 นั้นพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งก็มีการทำสำนวนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้ส่งอัยการในการดำเนินการฟ้องร้องเป็นที่เรียบร้อยก็รอครับอัยการนั้นนัดฟังคำสั่งเมื่อไหร่อย่างไรครับ
คดีจากสน.นางเลิ้ง เรื่องกรณีที่อภิวัฒน์ขันทอง ประธานกรรมการตรวจสอบของนายกรัฐมนตรี
มีอำนาจไหม
ได้ไปยื่นฟ้องได้ไปยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษ คราวนี้ประเด็นมันอยู่หลายเรื่องที่เราขอความเป็นธรรมไปเกี่ยวกับเรื่อง อำนาจในการที่มาดำเนินการแทนนายกรัฐมนตรีมันทำได้หรือเปล่าอันที่สองก็คือว่า เนื่องจากเป็นคดีที่ศาลอาญาได้เคยมีคำวินิจฉัยไว้ ในคดีที่กระทรวงดี ยื่นคำร้องเกี่ยวกับโพสต์อันเนี้ยที่ออกคลิปเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนพระราชทานเนี่ยนะ
ไปแล้วว่า
ได้ตัดสินไปแล้วว่าไม่มีความผิดยกฟ้องไปแล้วนะ
จะเป็นมูลเดียวกัน
มันจะเป็นมูลเดียวกันมันจะเป็นกรณีที่มีการวินิจฉัยซ้ำซ้อนกันหรือเปล่านะ แล้วมันมี แนวทางของการวินิจฉัยในชั้นศาลอาญาไว้แล้ว
ก็ทัดธงนี้ได้บอกพนักงานสอบสวนแล้ว
ได้ขอความเป็นธรรมสอบพยานเพิ่มเติมไปเรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้ว เพียงแต่ว่า เรายังเห็นว่าการสอบสวนไม่เป็นธรรมเท่าไหร่เราก็เลยจะขอความเป็นธรรมในชั้นอัยการ วันนี้อัยการก็เลยนัดให้มาฟังคำสั่งอีกทีในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ครับชัดเจนครับครับ
โอเคครับ